เอ้ยหล่นมาได้ไงอะ
นี่
นี่เขาโยนกันตั้งแต่สองชั่วโมงแล้ว
เฮ้
มีเวลาแป๊บเดียว
เพิ่งจะมาเรียกตั้งนาน
ไม่ว่างอันนี้อันนี้มา แป๊บเดียว มาได้แป๊บเดียว
นะมาแป๊บเดียวอีกละ
<laughs> มาได้แป๊บเดียว
ไอ้นี่นี่นี่พี่ล็อกนะนิกิรู้จักป่ะพี่ล็อกน่ะ
เย้
ไม่รู้จักค่ะเปลี่ยนรูปอีกแล้ว
อืม
เอ่อพี่ตาฟ้องผมว่าอะไรนะ ให้อย่าเรียกอย่าเรียกพี่นิกิเนาะต่อไปผมต้องเรียกว่าคุณนิกิหรือว่าน้องนิกิดีครับ
น้องนิกิค่ะ
อุ้ย
เย้
ว่าไงคะพี่ล็อกได้ข่าวว่ามีคนเดี๋ยวนะใส่แมสใส่แมสอยู่ได้ยินไหมเนี่ย
พี่ล็อก
ได้ยินได้ยินชัด
ต้องพูดเบา
แหมเรียกพี่พี่ล็อกเลยนะแหม
ๆได้ข่าวว่ามีคนขี้เหงาอะค่ะไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าข่าวข่าวจริงหรือข่าวปลอมคะ
ผมเหรอครับ
ไม่รู้ค่ะเมื่อคืนมีคนปล่อยข่าวอะค่ะห้องเนี้ย
ก็ไม่นะ อืมพี่เวลาพี่ดู พี่
หืม
อืมข่าวมันก็ต้องเช็คก่อนว่าข่าวที่มาของข่าวมาจากไหน
ก็นี่ไงนี่ไงพี่ก็ถึงมาถามนี่ไงว่าล็อกได้ข่าวหรือเปล่าว่า
นี่
ไอ้หนูไม่เป็นไม่อัน
มีหนุ่มขี้เหงาอยู่ห้องเนี้ย
อามิมามิ
แบบช่วงนี้ fake news มันเยอะนะ <laughs> fake news
เออพี่ก็ไม่เชื่อนะพี่ก็ไม่เชื่อว่าจะมีหนุ่มขี้เหงาอยู่ห้องเนี้ย ใช่ไหม
วิให้กุหลาบตั้งห้าสิบโอ้โหย
นี่ เฮ้
ให้น้องนิกิเหรอฉลาม
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ไม่ทันดู
ไม่เป็นไรนะ
อุ้ยพี่ฉพี่ฉลามให้กุหลาบน้องนิกิอือหือ
ปิดแก้วเหรอคะพี่ล็อกฉลามไหนคะไม่รู้จักชื่อนี้เลยค่ะไม่คุ้นเลย
อ๋อฉลามตัวนั้นมันไปอยู่ในอ่าวไทยไปแล้วครับ
อ๋อโดนหูฉลามไปแล้วใช่ไหมคะ โดนตัดหูฉลามไปแล้วใช่ไหมคะ ฉลามไม่มาทำไงเนี่ยกำลังต้องการแคปชั่นสร้างกำลังใจกำลังเหนื่อยเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยกับชีวิต
อ๋อ ทำทำทำงานบอกเพลียไปเที่ยวบอกพร้อมใช่ไหมครับ อะไร
เที่ยวไม่พร้อมเอาใจฟูมาเที่ยวฉันก็ไม่พร้อมฉันก็ไม่พร้อมเที่ยวเนี่ย cancel เที่ยวพัทยาไปเนี่ย
มาไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้แคปชั่นนะก็ เนาะจะได้คิดถึงกันเนาะพี่จะได้คิดถึงผม
คุณว่าคุณล็อกคุณจะชูเออ
บอกว่าอย่าเรียกพี่น้องจะได้คิดถึงฉลาม
ใช่
เรียกไม่ถนัดเลยมาเรียกน้องนิกิเนี่ย
อันนี้อันนี้ให้คุณนิกิเต็มที่เลยนะครับ
เออเป็นคุณแล้วเว้ยเฮ้ย
ดีไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิกินะครับ
เริ่มห่างเหินนะ ว่าไงคะคุณล็อก
<laughs> เริ่มห่างเหิน
คุณล็อกว่าไงคะ
มาก่อน มาก่อนหลังไม่สำคัญนะครับแต่อย่ามาพร้อมกันพอครับ
โอ้โหเราไลฟ์พร้อมกันนี่แบบอือหือ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ใจฟูจะขึ้นมาสิ
ใจฟูใจฟูเอารูปใครมาติดเนี่ย
ฉันมาได้แป๊บเดียวนะใจฟูรีบขึ้นก็รีบขึ้นมา
ดูรูปโปรไฟล์ใจฟูดิ
สรุปมันมาพร้อมกันไหมครับ
พร้อม
บ่อยครั้ง
เจ็บใจตรงเนี้ยเจ็บใจตรงเนี้ยนะล็อก คือเวลาไม่มานี่หายก็หายพร้อมกันแต่เวลาคุณมาคุณจะมาพร้อมกันเพื่อ
สวัสดีค่ะแอ
ต้องมานั่งแยกร่างอีก
น อุ๊ยหวานใจหูใจฟูช่างกล้านะ
อืม แต่ฟูเธอไม่ทักทายฉันก่อนเธอไปทักเบลก่อน
การ์ดแหวะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่พี่
ใช่เขาไม่ทักเราเลย
พี่ใจฟูเขาไม่ไม่ขับรถแล้วเหรอครับททำไมพี่ใจฟูไม่ไม่ขับรถแล้วเหรอครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ขับแล้ว
เขามาขายขนมครกเนาะหยอด
อืมใช่ ขายทองหยิบทองหยอดด้วย อืมไม่ใช่ขนมครกอย่างเดียวเขาขายทองหยิบทองหยอดด้วย
เขามาขายขนมครกเราก็ขายบ้าบิ่นใส่เขาสิ
ไม่ไม่ไม่นิกิไม่ขายบ้าบิ่นนิกิขายขายเผือก ขายเผือกต้ม นี่มาได้เพราะแมวแมวผิดเวลาแมวฉันผิดเวลาอย่าตื่นผิดเวลา